อริยทรัพย์ 7 อย่างที่มีแล้วรวยกว่าคนร้อยล้าน รวย ในความหมายของโลกอาจเป็นเรื่องเงินทอง แต่รวยในทางธรรมคือความมั่งคั่งจากข้างใน ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักอริยทรัพย์ 7 ประการ ทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสูงส่งกว่าเงินพันล้าน ใครมีแม้ไม่มีสมบัติภายนอกเลย ก็ยังถือว่ามั่งคั่ง ใครไม่มี แม้มีเงินทองกองพะเนิน ก็ยังถือว่ายากจน ฟังจบแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากภายใน เพราะนี่คือความร่ำรวยที่ไม่มีวันถูกพรากไป บทที่ 1 ศรัทธา รากฐานของใจที่มั่งคั่ง ในอริยทรัพย์ทั้ง 7 อย่าง สิ่งแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือศรัทธา ศรัทธาไม่ใช่แค่เชื่อ แต่คือความเชื่อที่มีเหตุมีผล คือความเชื่อมั่นในสิ่งดีงาม คือแรงผลักภายในที่ทำให้ใจเราไม่หวั่นไหว แม้โลกจะหมุนเร็ว แม้ผู้คนจะเปลี่ยนแปลง แม้จะไม่มีใครเข้าใจเราเลยก็ตาม คนที่มีศรัทธาในความดี เขาจะไม่หลงทาง เขาจะไม่หลุดจากหลัก เพราะเขามั่นคงอยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง แม้ทางที่เลือกจะลำบาก แม้ผลจะไม่ได้รวดเร็ว แต่เขาจะไม่สั่นคลอน เพราะใจเขามีหลักมั่น นั่นคือศรัทธา ลองสังเกตดู หลายคนที่ร่ำรวยล้นฟ้า แต่กลับไม่มีศรัทธาในคุณธรรม สุดท้ายก็ทำชั่ว ทำผิด แล้วก็ต้องใช้เงินเหล่านั้นมาซื้อความปลอดภัยให้ชีวิต มาปิดข่าว ปิดบาป ปิดความจริง ต่างกับคนที่แม้ไม่มีเงินมาก แต่มีศรัทธา เขามีรอยยิ้มที่สงบ เขานอนหลับสบาย เขาเชื่อในบุญ เชื่อในกรรม และที่สำคัญคือ เขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นเมื่อใจเราดี นี่แหละค่ะ รากฐานของความมั่นคงที่แท้จริง เพราะถ้าไม่มีศรัทธา ต่อให้มีเงินล้าน ใจก็ยังว่างเปล่า แต่ถ้ามีศรัทธา แม้ไม่มีอะไรเลย ใจก็ยังเต็มเปี่ยม บทที่ 2 ศีล ความมั่งคั่งของผู้สงบ ศีล คือเกราะที่ปกป้องใจเรา คือกฎเกณฑ์ที่ทำให้เราไม่เดือดร้อนคนอื่น และไม่เดือดร้อนตัวเอง ในอริยทรัพย์ทั้ง 7 ศีลเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะผู้ที่มีศีลคือผู้ที่มีความสงบในจิตใจ ไม่มีความรู้สึกผิดค้างคา ไม่มีความกลัวในสิ่งที่ทำ ลองนึกภาพ คนที่พูดโกหก คิดคด ลอบทำร้ายผู้อื่น เขาจะต้องระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา ต้องปิดบัง ต้องกลัวถูกเปิดโปง แม้มีเงินมากมาย แต่ใจก็ไม่เคยสงบเลย ในทางตรงข้าม คนที่รักษาศีล ไม่โกง ไม่คด แม้มีน้อย แต่ใจเต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจ เต็มไปด้วยความสงบ เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้ทำชั่วกับใคร ศีลที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่คือการฝึกใจให้ไม่เบียดเบียน ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เมื่อเรามีศีล เราจะมั่นใจในทุกการกระทำ เราไม่ต้องกลัวคนอื่นจับผิด ไม่ต้องหลบซ่อน และไม่ต้องสร้างภาพใดๆ นี่แหละคือความร่ำรวยที่คนภายนอกอาจมองไม่เห็น แต่ใจเรารู้ว่า เราสบายใจ เราสงบ เรามีศีล บทที่ 3 จาคะ ความมั่งคั่งของการให้ คำว่าจาคะไม่ได้หมายถึงการสละทรัพย์เท่านั้น แต่หมายถึงการละ การวาง การปล่อย ทั้งการให้สิ่งของและการให้อภัย พระพุทธเจ้าทรงยกย่องคนที่มีจาคะว่าเป็นผู้มีทรัพย์แท้ แม้ไม่มีทองคำสักก้อนเดียว เพราะผู้ที่รู้จักให้คือผู้ที่ไม่ยึด และผู้ที่ไม่ยึดย่อมไม่ทุกข์ ลองดูคนที่ยึดทุกอย่าง เงิน บ้าน คำพูด ศักดิ์ศรี เขาจะเหนื่อยมาก ต้องปกป้อง ต้องรักษา ต้องหวง แต่คนที่รู้จักวาง วางเรื่องเก่า วางอัตตา วางความโกรธ ใจเขาจะเบา โล่ง สบาย แม้ไม่มีทรัพย์ภายนอกมากนัก แต่คนเช่นนี้ก็ร่ำรวยมากในทางธรรม เพราะเขาให้อภัยคนอื่นได้ เขาให้น้ำใจเวลาเพื่อนลำบาก เขาให้โอกาสแม้คนเคยทำผิด และเขาให้ความรักโดยไม่หวังผลตอบแทน นี่คือจาคะ ทรัพย์ที่ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งเสียสละ ยิ่งสงบ ยิ่งสละ ยิ่งรวย บทที่ 4 ปัญญา สมบัติของผู้รู้แจ้ง คนที่มีปัญญา แม้จะไม่ร่ำรวยด้านวัตถุ แต่เขาคือผู้ที่เข้าใจความจริงของชีวิต ปัญญาคือการเห็นตามความเป็นจริง รู้จักเหตุ รู้จักผล เข้าใจโลก และเข้าใจตนเอง คนที่มีปัญญาจะไม่ตกใจในความล้มเหลว จะไม่หลงระเริงกับความสำเร็จ เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างมีความไม่แน่นอน มีเกิด มีดับ เป็นธรรมดา ปัญญาทำให้เราไม่โง่ซ้ำ ไม่หลงวนอยู่กับสิ่งเดิม ปัญญาทำให้เรากล้าตัดใจในสิ่งที่ควร กล้าปล่อยในสิ่งที่ไม่ใช่ และกล้ายอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ใครมีปัญญา ใจจะไม่สับสน ไม่ถูกชักจูงง่ายๆ ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ ความโลภ หรือคำพูดคนอื่น นี่คือทรัพย์อันล้ำค่าที่เงินทองก็ซื้อไม่ได้ ปัญญาคือดวงตาของชีวิต ผู้ใดมีปัญญา ผู้นั้นแม้จนก็ยังมั่งคั่ง บทที่ 5 หิริ แปลว่า ความละอายใจต่อบาป ไม่ใช่เพราะกลัวถูกจับได้ แต่เพราะเกรงใจตัวเอง คนที่มีหิริคือคนที่มีขอบเขตให้จิตใจ ไม่ทำชั่ว เพราะเขารู้สึกผิดถ้าทำ เขาไม่โกง เพราะใจไม่ยอม เขาไม่เอาเปรียบใคร เพราะกลัวจะทำร้ายใจตัวเอง หิริไม่ใช่ความอายแบบโลกโลก แต่คือเกราะของใจที่ปกป้องไม่ให้เราทำบาป เพราะเรารู้ว่าเราควรทำดีเพื่อเคารพตัวเอง ใครมีหิริ ชีวิตจะมีหลัก มีลิมิต มีเส้นแบ่งที่ไม่ข้าม และคนเช่นนี้จะไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน เพราะเขาตัดสินใจด้วยความถูกต้องจากข้างใน บทที่ 6 โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป คู่กับหิริคือโอตัปปะ หิริคืออายบาป โอตัปปะคือกลัวบาป คนที่กลัวบาป คือคนที่รู้จักผลของการกระทำ เขารู้ว่าทำชั่วต้องรับผล แม้ใครไม่เห็น กรรมก็เห็น แม้โลกไม่รู้ ธรรมะรู้ คนที่มีโอตัปปะจึงไม่ประมาท ไม่เสี่ยง ไม่เล่นกับสิ่งที่ไม่ควร เขาเกรงกลัวกรรม จึงไม่ทำร้ายใคร ไม่โกง ไม่แย่ง ไม่ทำสิ่งที่ผิดแม้เล็กน้อย ใครมีโอตัปปะ ชีวิตเขาจะปลอดภัย เพราะเขารู้ว่าสิ่งใดที่ทำแล้วพาไปตกต่ำ เขาจะไม่ทำ ไม่เอา ไม่เดินเข้าไปใกล้เลย นี่คือทรัพย์แห่งความปลอดภัยในจิตใจ ใครมีชีวิตจะไม่หลงทาง บทที่ 7 พาหุสัจจะ ความเป็นพหูสูต พาหุสัจจะ คือความเป็นพหูสูต คือความเข้าใจลึกซึ้ง ทั้งในธรรมะและในชีวิต ผู้มีพาหุสัจจะ คือผู้ไม่หยุดเรียนรู้ แม้จะอายุมาก เขาก็ยังถาม แม้จะเป็นครู เขาก็ยังรับฟัง แม้จะประสบความสำเร็จ เขาก็ยังถ่อมตน การมีความรู้มากคือทรัพย์ที่ไม่มีใครขโมยได้ ยิ่งรู้ ยิ่งฉลาด ยิ่งเรียน ยิ่งลึกซึ้ง ยิ่งฟัง ยิ่งเข้าใจผู้คน พาหุสัจจะไม่ใช่แค่รู้หนังสือ แต่คือการรู้ธรรมะ รู้หลักชีวิต รู้วิธีแก้ปัญหา คนเช่นนี้จึงไม่ตกใจง่าย ไม่หลงไหลในข่าวปลอม ไม่หลงทางในกระแสโลก เขายืนมั่นด้วยความรู้ และเดินต่อด้วยความเข้าใจ บทส่งท้าย อริยทรัพย์ทั้ง7อาจไม่ทำให้คุณมีรถหรูหรือบ้านใหญ่ในทันที แต่สิ่งที่คุณจะมีคือความสงบ คือความเบาใจ คือความกล้าหาญ และที่สำคัญที่สุด คือความมั่งคั่งจากภายใน เพราะคุณไม่ได้วิ่งหนีอะไร คุณไม่ได้ต้องสร้างภาพ คุณไม่ได้ต้องหวงสิ่งใด คุณแค่อยู่อย่างเรียบง่าย อย่างสงบ และอย่างมีคุณค่า คุณอาจไม่มีล้านบาทในบัญชี แต่คุณมีล้านพลังในใจ และนั่นคือความร่ำรวยที่แท้จริง รวยกว่าคนที่มีร้อยล้าน แต่ไม่เคยรู้จักศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา หิริ โอตตัปปะ และพาหุสัจจะเลย